โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะวันนี้อยู่กับผม uke-uke นะครับผมวันนี้นะฮะเราอยู่กันใน Game ROV นั่นเองนะครับผมมาวันนี้นะพี่เติมเงินไปทั้งหมด 2,000 คูปองนะครับผมนะอย่างที่เห็นนะฮะแต่ว่าตอนนี้คือพี่ไม่ได้เข้าเล่นมานานพอสมควรแล้วพี่ไม่รู้ว่ามันมีไอเทมอะไรน่าซื้อนะตอนแรกพี่กะจะเติมมาซื้อ ตัวละครนะแต่ว่า คิดไปคิดมาคือเราเติมแล้วเรามาทำคลิปดีกว่าเรามาสุ่มเสี่ยงโชคอะไรให้น้องๆดูกันดีกว่า มาดูกันว่าเราจะซื้ออะไรนะฮะ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะฮะตอนนี้ ถ้าเป็นกล่องเสี่ยงทายใช่ไหม มันก็จะมีตรงนี้นะครับที่เป็นกล่องเสี่ยงทาย Hero DC นี่ มัน 20 คูปองนะครับตอนนี้พี่ขาด Wonder Woman Superman นะครับ แค่2ตัวนะนอกนั้นก็จะเป็น skin ใช่ไหม แต่มัน 20 คูปองมันจะคุ้มไหมนะ นะต่อไปนะฮะแพ็ค Spear Fisher เหรอ อ๋ออันนี้จะได้ ลูกแก้ว 5 ลูกแล้วก็ skin ของ Rippo นะบลูบู โอเคก็ดูไม่มีอะไรแล้วนะฮะสำหรับตอนนี้น่าจะยังไม่ค่อยมีนะฮะแล้วก็มีอย่างหนึ่งก็คือลอตเตอรี่ที่เราสุ่มกันบ่อยๆเนาะ ก็ 30 คูปอง นะตอนนี้ก็มีโอกาสได้ตัวอะไรบ้างนี่อันนี้จะ เป็น
My life for my realm.
skin นะฮะแต่ว่าอ๋อตัวละครเรายังไม่มีเลยนะฮะชื่ออะไรแอสทริดเหรอ นะตัวนี้ก็ยังไม่มีนะ
Feel alive.
อ๋อทูเรนพี่มีแล้วแต่ว่าอ๋อนี่เป็น skin เนาะโอเค ตัวนี้ก็เป็น skin เหมือนกันนะฮะ ของโอเมนนะฮะ ก็ยังไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่แต่เราอาจจะมาเปิดอันนี้นะฮะเดี๋ยวนะอันนี้อะไรอะร้านค้าลึกลับ เสี่ยงโชคฟรี Lucky Sale และ Lucky Item ไหนลองดิ ปึ๊บอะไรอะ ลดราคา 60% เฮ้ยโอ้โหลดราคาโอ้โหส่วนลดโอ้ย 60% โอ้ย เฮ้ยซื้อได้5ครั้งเหรอ ซื้ออะไรได้บ้างเนี่ยยอนสวาดซูก้าเหรอ มีตัวน่าซื้อน่าซื้อซีเนล
The dominion of the light cannot be stopped.
โอ้โหทำไม มันยั่วยวนนะพี่ขอซื้อนี้ก่อนเลย <laughs> ยังไม่ได้ซื้อนะฮะ
Fear that which kills in the night.
จัดไป นะฮะ อาจจะซื้อซูก้าไหมซื้อซูก้าไหม ซื้อซูก้า
Real heroes eat three square meals a day.
เราได้ลดตั้ง 60% แล้วซื้อซะหน่อยนะฮะ โหยตัวที่เหลือมันก็น่าซื้อเว้ยซิลเนี่ย โอ้โห น่าซื้อทุกตัวเลย ซิลอีกตัวหนึ่งซิลอีกตัวหนึ่ง มา ช็อปแหลกช็อปแหลกไป3ตัวฮะ โอเค ไว้ประมาณนี้ละกันตัวอื่นเนี่ยไม่ซื้ออะเหลือพันประมาณ 1,300 โอเคที่เหลือพี่จะมาลอง สุ่มฮีโร่ DC นะเพื่อจะได้กับเขานะฮะ20เหรอ เราลองสัก5ไหมฟรึบ100คูปอง จัดไป เปิด วับ ได้อะไรได้อะไร โอ้โห เกลือแดกเลย <laughs> เรามีงบให้จนเหลือ 1,000 คูปองอ่ะเปิดทีละอันดีกว่านะ มา ครับ มา โบะชิ้นส่วนฮีโร่ให้ตายเถอะซาร่า โอ้โห ชิ้นส่วน skin วันนี้เราจะได้กับเขาไหมเนี่ย เอาไปซื้อคุ้มก่อนไหม ได้เพชร จะหมดแล้วแหละ เหลืออีกประมาณ 5-6 ครั้ง ไม่ได้เลย ไม่ได้สักตัวเลย ไปกดซื้อเอาถูกก่อนไหม โอ้โห เรียกว่าโคตรเกลือ <laughs> ผมไม่ได้ทำอะไรเลย เฮ้ย เหลืออีก2 ครั้ง มันต้องมาสักตัวนะ อันสุดท้ายแล้ว แม่ โอ้ยอ๋อไอ้รถลึกลับนี่มันสุ่มได้สูงสุด 60% เราได้สูงสุดเลยเหรอ เฮ้ยคุ้มนี่ว่ะเพิ่งเห็นนะฮะ หมดไปประมาณ 200-300 คูปองไม่ได้อะไรเลยนะ ไปลอตเตอรี่ดีกว่า นะ ลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่ โอเค เรามาซื้อลูกแก้ว เอ้ย อันนี้เราใช้เพชรซื้อก่อนละกัน โอเค วันนี้เรามีงบทั้งหมด 1,000 คูปองในการเปิดลอตเตอรี่นะฮะ โอเค ตอนนี้เราซื้อไว้แล้ว 3 ลูก ใช้ไปก่อน ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โบะ โอ้ ชิ้นส่วน skin มา อีกหนึ่งครั้ง ฟรึบ โอ้โห เพชร มา ได้อะไร อันนี้โควต้าเพชรเราหมดแล้วนะ ต่อไปเป็นคูปองละ ได้เพชร <sighs> นะ 1,000 คูปองเนี่ยเราจะได้ของดีๆกับเขาไหมนะ เราจะสุ่มทีละ1หรือสุ่มทีละ5ดีวะ มันไม่ต่างกันอะนะมันแค่เสียเวลาน้อยกว่า <laughs> โอเคมาลองสุ่ม5ครั้งดูเผื่อเราจะได้ของดี ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อะไรว่าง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  กูได้กุมขมับเลยมาอีก5ครั้งไป ทีละ150เหมือนแบบเงินไปอย่างรวดเร็วอ่ะ เฮ้ยโอเค ได้ skin นะ ถือว่าโอเคนะ skin มันเท่าไหร่วะของโอเมนเนี่ยบัดดี้บารอนเนี่ยมันกี่บาทวะ เราขอไปดูแป๊บนะฮะ skin ที่เรามีพี่ไม่แน่ใจราคามันคือเวลาเราได้แล้วมันจะไม่ขึ้นราคาใช่ไหม นี่ บัดดี้ไอ้บัตร อยู่ไหนวะไอตัวที่เราได้มาเมื่อกี้ หายไปไหนแล้วล่ะ หรือว่าเลื่อนเลยไปแล้ว นี่ไงนี่ไงตัวนี้
Relax.
ราคามันเท่าไหร่อ่ะ
Hurt you much.
ราคามันเท่าไหร่
I will make your death.
กดส่งให้เพื่อน375 375คูปองเฮ้ยก็คุ้มนะ เปิดไป2ครั้ง300โอเคได้อยู่ได้อยู่ นะฮะ โอเคเรามาเปิดลอตเตอรี่กันต่อ5ครั้งจัดไป โบะโบะโบะเอ้ย ได้ rune 3ดาวมาถือว่าเอ้ย rune level 3นะโอเคอยู่นะ ใช้ได้ใช้ได้ มาอีก3ครั้งเอ้ยอีก5มาได้ไรได้ไรวังวุงวัง คุ้มไหมเนี่ย เหลืออีก400คูปอง ขอลูกแก้วสักเม็ดนะ ฮึบฮึบฮึบเอ้ยพูดปุ๊บได้ปั๊บเลย ไปได้ลูกแก้วได้ลูกแก้วโอ้ยเอ้ย หุยคุ้มแล้วคุ้มแล้ว2,000คูปองได้ลูกแก้วเฮ้ยเฮ้ย อุ้ย เฮ้ยเราเพิ่งซื้อมาเลยอะเราแรกเลยอะบัตรเลสอะบัตรเลส skin legend เนี่ย
Ninjas are obviously superior.
ทำไม skin ซื้อมันดูสวยจังวะ
Master the art of the Ninjas are obviously superior.
มาแรกเลยครับผม
Master the art of the shadows.
ว้า อวดเพื่อนอวดเพื่อน <laughs> save ลงเครื่องก่อนนะเดี๋ยวเราค่อยไปโพสต์ โอ้โห สุดยอดเตเตยย่า เลขนำโชคเราหมดแล้วนะฮะ คือตอนแรกเลขมันเยอะมากเพราะว่าพี่สุ่มไปเยอะมากแล้วมันไม่ได้เนี่ยมันเพิ่งมาได้ครั้งเนี่ย <laughs> โอ้เล่นเอาแต้มดวงกูหมดเลยนะโอเคมาครั้งสุดท้ายมันไม่น่าได้แล้วแหละ นะ ไม่มีทางอะ ยังไงมันก็ไม่มีทางได้ ถ้าได้นี่มันจะโดนดีเกินไปนะเห็นไหมเป็นไปได้แล้ว มาเราสุ่มได้ทีละ1ครั้งนะเราถลุงให้หมดเลย สุ่มได้อีกประมาณนับครั้งนี้ด้วยก็เป็น3ครั้งนะฮะ ได้เพชรเอามาทำมะเขืออะไรล่ะ ไป ฮึบ ได้เงิน ไปครั้งสุดท้ายแล้วนะครั้งนี้ขาดอีก4คูปอง เฮ้ย ได้รูนเลเวล3ถือว่าโอเค นะฮะ ต่อไปเราเหลือ26ใช่ไหมเราลองเสี่ยงดวงกันอันนี้อีกสักทีหนึ่ง นะเผื่อมันจะใจดีให้เราแต่มันไม่ใจดีเลยไอชิบหาย นะฮะโอเคผลประกอบการวันนี้เราก็ได้ skin มา1นะฮะเราก็ได้ rune level 3มา2นะฮะแล้วก็ได้ตัวละครฮีโร่นะ2ตัวเลยนะ โอ้ย 2,000 คูปองเราได้คุ้มจังวะ <laughs> นะแต่ว่าถ้าซื้อตัวแต่แรกมันน่าจะคุ้มกว่านะฮะซื้อตั้งแต่ตอนแรกเลยนี่ร้านค้าลึกลับเนี่ยเรายังซื้อได้อีกนะครับเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะเดี๋ยวอาจจะมาเติมทีหลังนะครับอีกประมาณ400 400น่าจะได้นะครับผม400กว่าๆนะฮะ กี่บาทวะ ดูแป๊บ โอเคก็น่าจะประมาณ389บาทนะครับเราก็น่าจะซื้อได้ครบทุกตัวแล้วเอาให้คุ้มแล้วไหนๆก็ซื้อแล้ว <laughs> โอเคถือว่าคุ้มนะวันนี้ 2,000 คูปองนะฮะได้ลูกแก้วมา1เม็ดนะครับยังไงก็ลากันไปก่อนนะครับผมชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย